กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนท่านวันนี้พบกับผมกันอีกเช่นเคยกับสายป่านสุดติง อยู่กับผมอาจารย์คนดีคนเดิมเสมอต้นเสมอปลายนะครับ วันนี้จะพามาทุกคน จะพาไปดูเกม Rise of Apollo นะครับเกมขอพรพระเจ้าทุกคนผมจะพาทุกคนไปขอพรกันนะครับ ไม่เสียเวลาทุกคนมา เริ่มขอพรกันเลยดีกว่านะขอพรสัก ห้าสิบเค มาไม่เอาเยอะขอ ห้าสิบเค พอนะครับ ก่อนจะเริ่มนะครับทุกคนก่อนจะเริ่ม ไปดูก่อนที่จะเริ่มนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปหนึ่งที อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงซื้อได้ซื้อจัดไป เจ็ดสิบห้าเค เออเจ็ดพันห้าทุกคน อ่า scatter สี่ตัวสวยๆมาดูนะทุกคน สิบสองหมุนพระเจ้าจะให้พรไหม เริ่มกันเลยนะฮะ โอ้โหดอกแรก ดอกแรกยังไม่จ่ายอุ้ยสองดอกสองมาสวย คิวจ่ายมาสวยๆคูณหกไปหนึ่งที สวยงามจ่ายจ่ายเอมาดอกสามคูณเก้าสิบสองไปลูก อุ้ยคูณสิบสองสวย เปิดแรกมาสวยๆงามๆคูณสิบห้าไปหนึ่งดอกอุ้ยเกือบ แม่ พระเจ้าเกือบมาพระเจ้าเกือบมาคูณสิบสองสวยๆงามๆคิดเงินไปหนึ่งทีสองพันห้า โอ้โหมาตามทุนอีกห้าพันกว่า ตามทุนอีกห้าพัน เหลืออีกเก้าหมุน สิบจ่ายมาสวยๆโอ้ยถ้าเป็น A ไหลต่อเนี่ย อืม ดูทรงอีกหกหมุนกินเงินเราอีกตามเคยนะฮะดูดิ โอ้สักห้าพันมาไม่น่าเกลียด เปิดแรกสักห้าพันไม่น่าเกลียดนะขาดทุนสองพันก็ยังโอเคอยู่ โอ้ดูดิ อุ้ยจ่ายมาสวยดอกแรก A มาแถวสอง อู A คือ Q ตัวไหนก็ได้แต่ก็ไม่เข้า มา A จ่ายมาสวย โอ้โหคอมโบเดียว ดูทรงท่าจะเจ๊งนะเปิดแรกโอ้โหจริงๆด้วยนะครับ พระเจ้าอยู่ไหน พรสักข้อก็ไม่ได้ โอ้โหจัดไปเจ็ดเจ็ดพันห้าได้มาสามพันหนึ่ง โอ้อย่างเกลืออะ ซ้ำอีกสักรอบ <coughs> มาดูกันนะครับรอบที่สองพระเจ้าจะให้พรหรือเปล่า scatter มาสวยๆสี่ตัวห้าตัวไป สิบสี่หมุน ขอสักห้าตัวสิบสี่หมุนมา นั่นไงอุ้ยมามาจริงว่ะโอ้ขอแบบนี้มาอย่างนี้สวยงามขอพระเจ้าให้พรสัก สักสองครั้งมา โอ้ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม อุ้ยสวยงาม คิวจ่ายดอกนี้สวยงาม ไหลต่อปะไหลเค อุ้ยไหลเจว่ะ สองดอกมาสองดอกคูณหก ดอกที่สามโอ้โหเงียบกริบแต่ยังโอเคนะดอก ดอกสองมา พันพันห้า <coughs> อ่ามาแล้วทุกคนพระเจ้า คำอวยพรของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร เออมาสวยๆคูณสาม โอ้โหดูดิตัวเชื่อมแถวสองคิวหายไปไหน มาคูณหกสักดอกลูกคิวแถวสาม คิวแถวสามมาสวยๆงามๆมงกุฎ มงกุฎแถวสอง มาไหมอุ้ย ได้อยู่นะ สามของเอ้ยสี่ของโบติดคูณสิบสองแน่นอน <coughs> คูณสิบสองสิบห้าไหม โอ้ยดูดิคูณสิบสองไม่คูณสิบห้า แต่ดอกนี้เปิดนี้สวยสี่พันสอง ตามทุนอีกเท่าไหร่ ตามทุนเท่าไหร่ซื้อไปเจ็ดพันห้าตามทุนอยู่ น่าจะเกือบพันนะ เหลืออีกแปดหมุน ดอกนี้ น่าจะมีกำไร สวยงาม กระโถนมาแถวสามโอ้โห อ่ะตามทุนอีกสักห้าร้อยละเจจ่ายมาสวยๆ ขออีกสักหนึ่งคอมโบกำไรแน่นอนอีกอีกห้าหมุนสุดท้าย อุ้ยรถมาสวย เคมาแถวแรก เคมา โอ้โหคอมโบเดียวหาย แต่อย่างน้อยดอกเปิดนี้ทุกคนเปิดนี้ไม่ขาดทุนกำไรมาหกร้อย <laughs> กำไรมาแล้วหกร้อย อืม อย่างดีโชคดีนะพระเจ้ามาให้พร อ่ะ จัดไปอีกสักดอก แหม ถ้าอุ้ยสวยงาม scatter หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว scatter มาเจ็ดตัวกี่หมุนทุกคน สิบแปดหมุนได้เปล่าสิบแปดหมุนหรือเปล่า อุ้ยดอกนี้ไม่ลุ้นทุกคนดอกนี้ไม่ลุ้น ขอสักห้าสิบเคพอเลยนะ ขอสักห้าสิบเคพอเลยนะ ทุนสองหมื่นขอบวกสักสามหมื่นพอเลยนะ อุ้ย ดอกแรกกระโถนใจมาสวยๆอุ้ยคิวจ่ายต่อคูณหกสวยงาม จ่ายมาสวยๆคูณเก้า โอ้โหวายน่าจะไปอยู่แถวสองจากช่องสวยงาม คูณสิบห้าไป โอ้โหคูณสิบสองอีกแล้วไม่เคยได้คูณสิบห้า พระเจ้าพระเจ้าจงโปรดให้พรลูกที คูณสิบห้าสักหนึ่งดอก ดอกแรกมาสวยสี่พันแปดเหลืออีกสิบเจ็ดหมุนกำไรแน่นอนทุกคน มาลุ้นให้มันได้ ห้าสิบเค โอ้โหมาหน่อย คิวจ่ายมาสวยงาม เคมาไม่เคก็กระโถน เคมาสวยงาม จ่ายเลยต่อวะโล่ปะโล่แถวหนึ่ง โอ้โหเสียดาย ดอกนี้มาหกพันหกสวยงาม กำไรแล้วทุกคนกำไร มา สิบเอ็ด เค ขออีกสี่สิบ ขออีก สามพันเก้า เค ก็ได้มา สามสิบเก้า เค พอเลยนะ โอ้โหคิวจ่าย K กับ J อะอะไรก็ได้ K มาแถวสาม สวยงาม J มาก่อน K ต่อ คูณเก้างามๆไหล K คูณเก้าไปงามๆสวยงาม A มา A ช่องสอง โอ้โหยิว โอ้โหดูดิ ถ้าเป็น A นะฮะคอมโบนี้น่าจะยาวนาน โอ้โหขอพระเจ้ามาให้พรสักดอก เนี่ย อ่ามา มาแล้วทุกคนมาแล้วคำอวยพรของพระเจ้า เคมาหนึ่งดอกสวยงาม โอ้โหดูดิคำอวยพรได้แค่ครั้งเดียวเสียดายเขาไม่มีคอมโบไหลต่อ มาสวยๆ โอ้โหอ่ะเหลืออีกแปดหมุนทุกคน อย่าบอกนะ อย่าบอกโอ้โหอย่าบอกนะว่าได้แค่นี้ ไหลมา โอ้ไหลมาหน่อยเถอะเออไหลมาหน่อยเถอะ คิวมาแถวสอง โอ้โหดูดิ โอ้เปิดหัวมายังสวยดูหลังๆทุกคนไหลฟรีจ่ายทีละสามตัว ขอเต็มกระดานสักดอกมาไหลเคมา เอมาแถวสาม เอมาสวยงามคูณเก้าไปทีเอคูณหก สวยงามดอกนี้มีคูณเก้าดอกนี้มีคูณเก้าแน่นอน นั่นไงดอกนี้มีคูณเก้าสวยๆ สิบสองมา คูณสิบสองจริงๆว่ะ ดอกนี้ขอคูณสิบห้าพระเจ้า ให้ลูกเถอะโอ้โห คูณสิบสองไม่ขึ้นคูณสิบห้าแต่ดอกนี้คิดเงินไปหนึ่งทีห้าพันหก เอาว่ะ ยี่สิบสามเค ก็โอเคอยู่นะ เหลืออีกสี่หมุนมาลุ้นกันนะฮะจะจบเท่าไหร่ มาหน่อยเถอะลูก โอ้โหอ่ะหนึ่งหมุนสุดท้าย ขอกระโถนแถวสามกระโถนมาแถวสาม โอ้โห โอ้ยดูดิคิดเงินไปทีสองยี่สิบสามเค โอ้โหลุ้นให้ถึงห้าสิบเคไม่ถึงนะทุกคน ทุนเรามาทุนเรามาสองหมื่น โอ้โหบวกมาเท่าไหร่บวกมาหมื่นสองยังไม่พอขออีกสักหนึ่งเปิดมา ดอกนี้เป็นยังไงโอ้โห scatter มาสี่ตัวสวยงาม ห้าไปเลยห้าตัวสิบสี่หมุนก็โอเค สวยสวย หกตัวก็ได้นะขนาดนี้หกเจ็ดตัวไปเลยนะ ห้าตัวพอสิบสี่หมุน สิบสี่เอ้ย scatter มาเท่าไหร่ทุกคนหกตัวสิบหกหมุน เอาว่ะ ทรงมันได้ทรงมันได้ โอ้ย สวยสวยคูณหกมา โอ้โหเปิดแรกเปิดแรก combo เดียวจ่ายสามสี่ตัวดูดิ เอมาแถวสอง โอ้โหจ่ายเจ โอ้โหดูทรงทรงดอกนี้น่าจะเกลือหรือเปล่า มีตัวเอ้ยเชื่อมสวยมงกุฎเขียวสวยงาม มงกุฎเขียวสวยงาม ไหลเจต่อสวยๆกีตาร์มากีตาร์แถวสาม โอ้โหเอ้ยไหลคิวไหลคิวคูณสิบสอง สิบห้าขอดอกนี้คูณสิบห้ามา โอ้โห ไม่เคยได้คูณสิบห้านะจบที่คูณสิบสองตลอดแต่คิดเงินไปหนึ่งดอกสี่พันสาม เริ่มดีครับเริ่มดี เหลืออีกสิบสามหมุนดอกโอ้โหอย่างยังตามทุนมาขอทุนอีกสักสามสามพันนะได้ทุนคืน ไหลเจมาสวยๆคูณหก มีตัวไหลต่อไหม โอ้โหสองคอมโบ อ่ะสิบหมุนสุดท้าย โอ้โห ขอทุนคืนหน่อยมาอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกสักพันสอง เฮ้ยทุนอีกขออีกสองพันสองพอได้ทุนคืนก็ยังดี โอ้โหเอ้ยสวยงามสวยงาม กระโถนมา กระโถนมาแถวสาม สวยสวยคูณหกมาหนึ่งดอก มงกุฎโอ้โหเดี๋ยวดิคูณหกก็เอาเรื่องอยู่นะ อ่ากำไรแล้วทุกคนซื้อไปเจ็ดห้าได้มาแปดหกกำไรเท่าไหร่เนี่ย กำไรพันกว่าบาท ไหลมางามๆ โอ้โหอ่ะสี่หมุนสุดท้ายลุ้นกันนะครับ เออคิวจ่ายมาสวยๆมงเอ้ยกระโถนกระโถนแถวสาม เอ้ยมงกุฎจ่ายมาก่อนขอกระโถน กระโถนแถวสามมาคูณหกโอ้โห ไอตัวที่ขอไม่ลงนะฮะไปลงตัวที่ไม่ขอ เออจ่ายเคมาสวยๆเจไหลเจต่อสวยงามคูณหกแน่นอน ไหลเจมาสวยๆ มงกุฎมงกุฎสวยงามคูณสิบสอง ดอกนี้ต้องมีคูณสิบห้าทุกคน คูณสิบห้าที่รอคอยมาสวยๆคูณสิบห้า ไหลยาวๆขออีกสักหนึ่งดอก คูณสิบห้ามาอีกสักหนึ่งที โอ้ยจ่ายมาสี่ตัว แต่ก็ยังดียังจ่าย สวยงามคูณสิบห้า คิดเงินไปหนึ่งทีหมื่นสามห้าร้อย เอาวะทุกคนจะบวกนะฮะเหลืออีกสองพันจะบวกมาสามหมื่นโอ้ ขอเจมา โอ้ขอเจได้มงกุฎ นี่เจมารอบนี้สวยงาม โอ้ยดอกนี้สวยงามทุกคน สิบห้าที่รอคอยคูณสิบห้าครับคิดเงินไปทีสองพันสาม โอ้ทุนเรามาเท่าไหร่ทุนเรามาสองหมื่น <coughs> อุ้ยบวกเกือบสามหมื่นเฮ้ย เดี๋ยวปั่นดีกว่า ปั่นให้ให้ให้ได้ห้าสิบ เค พอเลยนะ กำไรสักสามหมื่นพอ <coughs> โอ้โหมาเลยเถอะ เกินไปนะ หมุนฟรีเกินไปแล้วทุกคน เออมาหน่อยมา อุ้ยสวยงามดอกนี้สวย ไหลต่อไหมทุกคนไหลเจมา ไหลเจมางามๆไหลเจเอ้ย โอเคทุกคน ห้าสิบ เค ได้ตามเป้าหมายสวยงาม คอมโบยาวๆคูณห้า ยาวๆไปลูกยาวไป โอ้คิดเงินไปหนึ่งดอก หมื่นหนึ่งทุกคน บวกมาอุ้ย อุ้ยเอาไงดีวะ เอาให้ถึง หกสิบ เค ไหม เบ็ดละร้อยปั่นให้ถึง หกสิบ เค ดีไหม กำลังไหล โอ้โหพระเจ้าบอกกำลังไหล หกสิบ เค หรือเปล่าดอกนี้ ไหลมา กายเจ้าห้าสิบมา หกสิบ เค มา หกสิบ เค ไหม เคสวยงาม เคสวยงามเฮ้ยวายสองตัวสวยๆโอ้โห หกสิบ เค สวยงาม หกสิบ เค สวยงามพอเลยทุกคนกำไรสี่หมื่นไม่ต้องแล้วนะฮะ ถ้าเจ้ากำไรห้า ห้าสิบ เค ผมว่าเดี๋ยวมันเจ้าละคืนนะฮะ สวยๆเลขสวยๆกำไรมาเท่าไหร่ ทุนเราสองหมื่นกำไรมา สี่สิบ เค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอพอดีกว่านะกำไร สี่สิบ เค สวยๆงามๆสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันหน้าสำหรับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ